Theycallmemeaow.
ช่วงพี่เส้าตอบเม้นสนับสนุนช่วงนี้โดย Acer เย้ในที่สุดช่วงนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์ดีๆเอาไว้ใช้ตอบเม้นเพื่อนๆแล้วนะครับนั่นก็คือ Acer นั่นเองเย้ มาคำถามแรกกันเลยดีกว่าพี่เส้าคะแมวหนูอ้วกออกมาเป็นพยาธิและเศษอาหารค่ะทำไงดีมันเป็นอะไรค่ะน้องควรพาไปหาหมอเพื่อเช็คสุขภาพด่วนเลยครับสองทำไมหนูกอดแมวแบบว่ากางแขนออกแล้วเอาหน้าเข้าไปหาค่ะแล้วมันชอบตบหน้าคะก็เป็นปกติของแมวครับเขาไม่ค่อยชอบให้คนใกล้ชิดสักเท่าไหร่น่ะถ้าอยากจะใกล้ชิดเดี๋ยวเป็นฝ่ายเข้าไปหาเองสามย่าหนูบอกว่าถ้าขนแมวเราเข้าจมูกแล้วจะเข้าปอดไปติดที่ปอดแล้วจะตายค่ะจริงไหมคะไม่จริงครับขนาดฝุ่นเล็กๆยังเข้าจมูกไปสู่ปอดของคนไม่ได้เลยครับพี่เส้าและน้องกังฟูทำอาชีพอะไรคะพี่เป็นหัวหน้ากรรมการผู้จัดการผอผู้บริหารยำใยไทยแลนด์ครับส่วนกังฟูเนี่ยเป็นเด็กฝึกงานแมวทำไมขนหลุดแล้วขนมันขึ้นใหม่อะครับขนแมวก็เหมือนกับผมของคนเรานะครับมีร่วงแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่เป็นปกติครับพี่เส้าหลินใครพากเสียงเส้าจูคะสงสัยมานานแล้วค่ะเสียงเส้าจูเป็นพี่เป๋าเป้ยเป็นคนพากนะครับพี่เส้าค่ะแว่นที่พี่เส้าใส่เป็นแว่นของคนหรือแว่นของแมวค่ะแล้วซื้อที่ไหนคะเป็นของแมวครับพี่ซื้อมาจากร้านนี้ ถ้าบีบบีบขย่ำขย่ำเบาๆที่อุ้งเท้าแมวและดึงดึงบีบบีบเหนียงแมวจะเป็นอะไรไหมคะหนูทำทุกวันเลยมันนุ่มฟินถ้าทำเบาๆไม่รุนแรงแล้วแมวไม่ขัดขืนก็ไม่น่าจะเป็นอะไรครับอาจจะรำคาญเล็กๆน้อยๆรู้ได้ไงว่าพี่เส้าเป็นครึ่งไทยเปอร์เซียอ้าวก็แม่พี่เป็นแมวพันธุ์เปอร์เซียส่วนพ่อพี่เป็นแมวพันธุ์ไทยลูกออกมาก็ต้องเป็นลูกครึ่งนะสิครับถ้าเลี้ยงแมวในบ้านไม่ให้ออกไปไหนเลยมันจะไม่เครียดเหรอครับถ้าเลี้ยงดีๆเล่นด้วยกันเยอะๆให้ความรักเขาเยอะๆก็ไม่เครียดหรอกครับพี่เส้าคะแมวเป็นมะเร็งได้ไหมคะแมวก็มีสิทธิ์เป็นมะเร็งได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วควรใส่ใจสุขภาพเขาให้มากๆหากพบความผิดปกติก็ควรพาไปรักษาให้ทันท่วงทีครับฤดูผสมพันธุ์ของแมวจะอยู่ในเดือนอะไรคะระยะเวลาของแสงมีอิทธิพลต่อการหาคู่ในแมวครับฤดูที่มีแสงมากแมวก็อยากจะมีคู่ได้บ่อยเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อนเพราะงั้นแล้วแมวก็อยากจะมีคู่กันตลอดครับทำไมแมวตอนกลางคืนต้องตากลมกว้างแต่ตอนกลางวันลีบจังค่ะรูม่านตาของแมวจะขยายตามสภาพแสงรอบตัวครับถ้าสว่างน้อยก็ขยายมากเพื่อจะได้เห็นชัดแต่ตรงกันข้ามกับแสงที่มากรูม่านตาก็จะหดลงครับแมวบ้านผมเป็นโรคเอดส์แมวเกิดจากอะไรและมีวิธีรักษาให้หายดีไหมครับโรคนี้สามารถติดต่อได้ผ่านทางแม่แมวสู่ลูกแมวครับหรือติดต่อมาจากแมวตัวอื่นโดยผ่านน้ำลายหรือการต่อสู้กันครับการรักษาเนี่ยจะเป็นการรักษาเพื่อพยุงอาการหากได้รับการดูแลที่ดีแมวที่ติดเชื้อเนี่ยสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้หลายปีเลยครับจนหมดอายุขัยเลยกังฟูน่ารักพี่หล่อมากครับขอบคุณครับไม่ต้องสนใจคนที่เขาด่านะคะหนูเป็นกำลังใจให้โอ้ ขอบพระคุณมากๆเลยครับพี่เส้าสีเหมือนแมวหนูไม่จริงครับแมวน้องต่างหากแหละที่สีเหมือนพี่พี่เส้าแมวหนูหายอ่ะคือเรื่องแบบระบบเปิดอะค่ะปกติเปิดประตูบ้านก็จะเข้ามาแล้วอ๋อหมายถึงแบบว่าเลี้ยงระบบเปิดใช่ไหมครับการเลี้ยงแมวระบบเปิดเนี่ยแมวมีโอกาสที่จะหายไม่กลับมาบ้านหลงทางหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ทางที่ดีนะครับควรเลี้ยงแมวแบบระบบปิดดีกว่าพี่เส้าเราจะทำยังไงให้แมวอ้วนดีคะการเลี้ยงแมวให้อ้วนไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพแมวสักเท่าไหร่นะครับทางที่ดีควรเลี้ยงแมวให้หุ่นพอดีพอดีหล่อๆแบบพี่ดีกว่าแมวหนูเป็นของใครไม่รู้แต่หนูก็เลี้ยงมาตั้งแต่ป สี่ ตอนนี้หนูก็ป หก แล้วอ้าวนั่นน่ะสิครับแล้วแมวเป็นของใครล่ะครับเออแต่ก็ดีแล้วนะที่น้องเลี้ยงเขามาได้ดีขอบคุณแทนน้องแมวด้วยนะครับ fan art มีคนดับภาพมาด้วยไงถ้าจะให้ดีขอให้วาดเองถึงไม่สวยก็ตั้งใจวาดและวาดด้วยใจก็พอแล้วใช่เลยครับพูดถูกตรงใจพี่เป๊ะพี่เส้าพูดอีสานได้ไหมว่าบ่ได้ดอกครับพี่เส้าค่ะทำไมแมวถึงกินก้างปลาไม่ได้คะหนูให้แมวหนูกินก้างปลาเกือบทุกวันเลยค่ะอ๋อไม่ได้นะครับแมวไม่ควรกินก้างปลานะครับเพราะว่าก้างปลาเนี่ยจะเข้าไปทิ่มแทงอวัยวะภายในแมวได้ที่เห็นแมวชอบกินนั่นน่ะเพราะว่าเขาไม่มีเนื้อปลาให้กินยังไงล่ะครับเขาถึงต้องกินก้างน่ะถ้าแมวอยู่ในรถนานๆจะเมารถไหมครับแล้วแต่แมวครับแมวบางตัวก็เมารถได้ง่ายส่วนพี่เนี่ยไม่เคยเมารถครับตะโก้งหล่อป้าพี่เส้าหน้าตาก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าพี่อ่ะหล่อกว่าเยอะทำไมแมวถึงไม่ค่อยกระพริบตาเหรอคะเพราะแมวเนี่ยไม่มีผนังตาหรือเปลือกตาครับแต่มีกลไกอื่นมาปกป้องดวงตาแทนเช่นเยื่อหุ้มตาหรือเปลือกตาล่างครับร้องเพลงเจ็บที่ตัดจูเป็นทำนองจะออกไปแต่ขอบฟ้าให้ดูหน่อยครับฮ่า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 โอ้ยสบายมาก แต่เจ็บที่ต้องตัดจู ที่เธอนั้นเป็นคนพาไป แต่ทิ้งต้องยอมรับคำชีวิตฉันต้องไล่ไข่ใช่ไหม เย่อ่าก็หมดแล้วนะครับคำถามสำหรับวันนี้ส่วนใครนะครับมีคำถามอะไรสงสัยก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยและอย่าลืมพิมพ์แฮชแท็กคำว่าพี่เส้าตอบเม้นด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่ช่วงต่อไปพบกับช่วง ช่วง
ช่วงช่วงหลินหุย
ถุยช่วงแฟนอาร์ต
ย่าโอ้โหย
มาเลยดีกว่าภาพแรก
พี่เศร้าปากตุยตุย
บักตุ๋ยอย่างเงี้ยผอมเพรียวหุ่นดีโอ้โหดูแขนสิกล้ามเป็นมัดมัด
ขายังกระโตสนุกเลยนะฮะ
ต่อไป
อุ๊ยหน้าพี่เศร้าแบบแมวจีนตาติตีไง
แมวจีน อ๋อตาตีเกาหลีโอปป้าไงต่อไปอุ้ยโปเกมอน
โปเกมอนโปเกมอนดูสิเราไม่ได้เป็นโปเกมอนนะเราเป็นเทรนเนอร์
อ๋อเทรนเนอร์คนที่เลี้ยงโปเกมอนใช่ไหม
เทรนเนอร์ที่เขาเอาไว้ใส่ฟันน่ะ
ไม่ใช่เทรนเนอร์ที่เอาไว้เล่นกล้ามน่ะต่อไป
เฮ้ยเหมือนตุ๊กตาล้มลุกเลยฮะ
ตุ๊กตาลมลุกเออนั่นน่ะสิแขนไปไหนล่ะน่ะ
พี่ส้มก็เหมือนกันแขนไปไหนอ่ะ
วาดยากมากโอ้โหสุดยอดไปเลยครับต่อไป
อุ้ยน่ารักเหมือนอีวุยเลยฮะ
ใช่น่ารักแต่ว่าหน้ากังฟูนี่ดุไปนิดนึงสงสัยจะหวงขนม
ใช่ขนมของกังฟูใครอยากแตะ
ต่อไป เอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
พี่เส้ามีเงาสองชั้นเหมียงก็สอง
พี่เศร้าอะไรล่ะนี่มันกังฟูชัดๆตัวสีส้มอ่ะ
เออกังฟูนี่เอง
เออนั่นแหละมัมมี่กังฟู
แต่ แต่ที่สยองกว่าคือตากล้องฮะ
เออนั่นน่ะสิมาแบบเงาดำๆเลยนะเนี่ยต่อไป
พี่เส้าอวบอ้วน
โอ้โหนี่มันนั่งรออาหารใช่ไหมเนี่ย
ไว้ทรงหลีเป๋ด้วยนะฮะ
หางสีขาวระบายให้พี่หน่อยสิสีดำอ่ะ
อันนั้นหางแล้วนะนึกว่าเนื้องอก
เออต่อไปเฮ้ยกังฟูเล่นมือถือใช่ไหม ทำไมหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
น่ารักมากเลยฮะ
โอ้โหผมนี่อย่างกับเชือกฟางนั่นเนี่ยสุดยอดเลยกังฟูน้อยต่อไป
ว้าวกังฟูอีกแล้วมีรูปกังฟูเยอะจังอันนี้ก็น่ารัก
ยอดไปเลยครับแลบลิ้นแบล ต่อไปเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเขาก็รักตัวเองสาเหตุพี่เศร้าตื่นสาย
เฮ้ย สา สาเหตุที่ตื่นสาย
นี่คือตากล้องใช่ไหม
รักใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะถ้าใครว่าเขาไม่เขียนอธิบายได้นี่คือใครเนี่ยแต่ว่าพี่เศร้าพี่ร้องไห้ทำไมวะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ